บทที่ สี่สิบเก้า ปริศนา นกนางแอ่นสีนิลจะกลับมา เบเกอร์ อิบาร่า เดินทางมาถึงในวันรุ่งขึ้น ตามที่ลูคัสประกาศเอาไว้ล่วงหน้า การเยี่ยมครั้งแรกของเขา คือบ้านของกัปตันติอาโก ด้วยวัตถุประสงค์ที่จะพบกับมาเรียคลาร่าและเพื่อบอกให้เธอรู้ว่า พระท่านผู้สำเร็จราชการได้ช่วยไกล่เกลี่ยระหว่างเขากับศาสนจักรแล้ว เขานำสารซึ่งสมเด็จพระสังฆราชเขียนขึ้นโดยตรงมาให้กับพระประจำตำบล ป้าอิซาเบลนั้นมีความสุขเป็นที่สุด ท่านชอบชายหนุ่มมากทีเดียว และไม่ชื่นชมนักกับอนาคตของหลานสาวที่จะแต่งงานกับลินาเรสส่วนกัปตันติอาโก้นั้นไม่ได้อยู่ที่บ้าน เข้ามา เข้ามา ป้าพูดเป็นภาษาสเปนอย่างตะกุกตะกัก แล้วบอกกับหลานสาวว่า มาเรีย ดอนคริสโตโม กลับมาแล้ว ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระผู้เป็นเจ้า สมเด็จพระสังฆราช ได้ยกเลิกการขับออกจากศาสนาของเขาแล้วนะ แม้กระนั้นชายหนุ่มก็ไม่สามารถก้าวเดินต่อไปได้ รอยยิ้มบนริมฝีปากค้างอยู่ดังเดิม มิหนำซ้ำ เขายังลืมในสิ่งที่ตนเองกำลังจะพูดอยู่พอดี ลินาเรสกำลังยืนอยู่ที่ตรงระเบียงใกล้ๆกับมาเรียคลาร่า และกำลังร้อยดอกไม้และใบองุ่นอยู่พอดี บนพื้นเต็มไปด้วยดอกกุหลาบกับดอกมะลิ ส่วนมาเรียคลาร่า นอนพิงอยู่กับเก้าอี้ ใบหน้าซูบผอมและซีดเซียว และกำลังอยู่ในอารมณ์เศร้าสร้อย ดวงตาของเธอโศกสลด เธอกำลังเล่นกับพัดงาช้าง ซึ่งไม่ได้ขาวงามเหมือนกับนิ้วอันเรียวงามของเธอ ลินาเรสหน้าซีด เมื่อมองเห็นอิบาร่า ในขณะที่พวงแก้มของมาเรียคลาร่า เปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ เธอพยายามลุกขึ้นยืนแต่ก็ไม่มีเรี่ยวแรงพอ ดังนั้นเธอจึงหลบสายตาลง และปล่อยพัดของเธอให้ล่วงหลุดไปจากมือ ความเงียบอย่างอึดอัดผ่านพ้นไปชั่ววูบหนึ่ง จนกระทั่งในที่สุด อิบาร่าก็เดินเข้ามาหา และพูดพึมพำด้วยน้ำเสียงแตกพร่าว่า ผมเพิ่งมาถึงเดี๋ยวนี้เอง แล้วก็รีบมาหาคุณ แต่ผมก็พบว่าอาการของคุณดีกว่าที่ผมคาดเอาไว้ ฝ่ายมาเรียคลาร่านั้นอึกอัก เธอจึงไม่พูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว และก้มหน้าอยู่ตลอดเวลา ส่วนอีบาร่ามองดูลินาเรสตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า มันเป็นสายตาที่ชายหนุ่มขี้อายคนนี้มองกลับไปอย่างไม่ละลด ก็ก็ดีครับ ผมเห็นแล้วว่าการมาของผมไม่ได้มีผู้ใดคาดคิดมาก่อน เขาพูดอย่างช้าๆ มาเรีย ขอโทษด้วยครับ ที่ผมไม่ได้บอกล่วงหน้า ผมจะอธิบายให้คุณฟังทั้งความประพฤติของผมภายหลัง เรายังจะพบกันอีก แน่นอน ถ้อยคำตอนหลังนี่เอ่ยขึ้น พร้อมๆกับมองไปยังลินาเรส หญิงสาวมองขึ้นมาดูเขา ดวงตาอันงดงามคู่นั้น ปริ่มไปด้วยความบริสุทธิ์และทุกข์ อีกทั้งวิงวอนและจับใจจนกระทั่งอีบาร่าต้องหยุดชะงักด้วยความสับสน ผมจะมาจะมาหาคุณพรุ่งนี้ได้ไหมครับ คุณรู้ดีอยู่แล้วว่าสำหรับฉันคุณมาที่นี่ได้เสมอ เธอตอบด้วยเสียงแผ่วเบาจนเกือบจะไม่ได้ยิน อิบาร่าจึงลาจากไปด้วยท่าทางเยือกเย็น ทั้งๆที่ในสมองนั้นพายุกำลังโถมกระหน่ำ ส่วนหัวใจนั้นเย็นเยียบ สิ่งที่เขาเพิ่งเห็นและรู้สึกนั้น เป็นสิ่งที่เขาไม่เข้าใจเลย หรือเป็นเพราะความกังขา การปฏิเสธ หรือเป็นเพราะการทรยศ เขาพึมพำขึ้นมาว่า โอ้ เธอก็เป็นเพียงแค่ผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้นนั่นเอง เขาเดินมาถึงสถานที่ที่กำลังก่อสร้างโรงเรียนโดยไม่รู้ตัว งานที่กำลังทำอยู่นั้นไปได้ไกลแล้ว ยอฮวนก็อยู่ที่นั่น พร้อมด้วยไม้วัดและลูกดิ่ง เขากำลังเดินไปเดินมาในหมู่คนงานจำนวนมาก เมื่อเห็นอีบาร่า เขาก็รีบมาหาและพูดขึ้นว่า ดอนคริโซโตโม ในที่สุดคุณก็มา พวกเราทุกคนเฝ้ารอคอยคุณอยู่ ดูกำแพงสิครับ สูงถึงหนึ่งเมตรสิบเซน และจะสูงเท่ากับความสูงของคนในสองวันนี้ล่ะครับ ผมใช้แต่ไม้แดงกับไม้ดีๆ ส่วนอย่างอื่นนี่ ผมได้ได้ขอไม้สนกับไม้สักสำหรับงานไม้ชั้นบนนะครับ คุณอยากตรวจดูห้องใต้ดินไหม บรรดาคนงานต่างก็ทักทายชายหนุ่มอย่างคารวะ และกุลีกุจอทำงานให้เขาเห็น ยอฮวนเอ่ยขึ้นว่า ตรงนี้คือทางระบายน้ำที่ผมเพิ่มเข้าไปเอง ท่อใต้ดินทอดไปสู่หลุมที่ห่างออกไปประมาณสามสิบเก้าเพื่อใช้เป็นปุ๋ยสำหรับสนาม เรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในแปลนหรอกครับ คุณไม่พอใจหรือเปล่า โห ตรงกันข้ามเลย ผมสนับสนุนแล้วก็ยินดีกับคุณสำหรับความคิดอันนี้นะครับ คุณเป็นสถาปนิกจริงๆ คุณเรียนมาจากไหนหรือครับ โอ้โห ผมสอนตัวเองครับ เซนยอ บุรุษผู้เฒ่าตอบอย่างถ่อมตน โอ้ ก่อนที่ผมจะลืม สำหรับผู้ที่มีความหวั่นวิตก ในกรณีที่จะมีผู้ใดไม่กล้าพูดกับผมแล้วก็ ผมไม่ได้ถูกขับออกจากศาสนาแล้วนะครับ ท่านสังฆราช เชิญผมไปรับประทานอาหารกลางวันแล้ว ฮะ ท่านครับ พวกเราไม่ได้สนใจเรื่องการขับออกจากศาสนากันหรอก พวกเราทั้งหมดถูกขับออกจากศาสนาไปแล้ว บาทหลวงดามาโซเป็นคนทำ และท่านก็ยังอ้วนเหมือนเดิมอยู่นั่นแหละครับ อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เฮ้ย ผมคิดว่าประมาณปีหนึ่งมาแล้ว ท่านเคี่ยนผู้ช่วยคนหนึ่ง ทั้งๆที่ผู้ช่วยก็เป็นพระพอๆกับท่าน แล้วใครจะไปสนใจกับการขับออกจากศาสนากันล่ะครับ เซนโย อิบาร่ามองเห็นเอเลียสในกลุ่มคนงาน คนคนนี้ให้ความเคารพเขาเหมือนกับคนอื่น แต่ด้วยสายตาที่บอกให้เขาเข้าใจว่าเขาจำต้องพูดด้วย ดังนั้นเขาจึงเอ่ยขึ้นว่า ยอฮวน คุณอยากจะเอารายชื่อคนงานมาให้ผมดูไหม ยอฮวนหายตัวไป หลังจากนั้น อิบาร่าจึงเดินไปหาเอเลียส ซึ่งกำลังยกก้อนหินมหึมาด้วยตนเอง แล้วนำมันไปวางไว้บนรถราก เซนยอ คุณจะให้เวลาพูดคุยกับผมสักสองสามชั่วโมงได้ไหมครับ บ่ายนี้คุณไปเดินเล่นเลียบชายฝั่งทะเลสาบ และขึ้นเรือของผม ผมจำต้องคุยกับคุณด้วยเรื่องสำคัญสำคัญหลายเรื่อง เอเรียสบอกแล้วก็เดินจากไป เมื่อเห็นอิบาร่าพยักหน้ารับ ยอฮวนนำรายชื่อมาให้เขาตรวจดู เขาพยายามมองหาชื่อของเอเลียส แต่ก็ไม่ปรากฏให้เห็น จบ บทที่สี่สิบเก้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็น คำแนะนำ ติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ